ค่ะ อยากจะรบกวนถามขอโทษนะคะ คุณอะไรนะ
ปานเพลินค่ะ
คุณปานไพลินเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีคนที่เขาป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษเหมือนเราอย่างนี้
ค่ะ
อยากจะบอกเขาว่ายังไงคะให้ทานอย่างเงี้ย
อยากให้เขามากินยาเหมือนดิฉันนะคะ
สองตัวนี้นะคะ
ค่ะ คู่กันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วประกันหน่อยว่าทานแล้วดีขึ้นยังไง
ดีขึ้นเนี่ย แต่มีอย่างหนึ่งคือไทรอยด์เป็นพิษมันจะปวดมากนะคะ
ทานแรกๆ
ค่ะ แล้วมันจะจะปรับตัวปกติ
ค่ะ ปวดปวดยังไงขนาดไหนคะ
เอ่อ ถึงขั้นเป็นไข้ค่ะ
ปวดถึงขั้นเป็นไข้เลยใช่ไหมเป็นอยู่นานไหม
ค่ะแต่ถ้า อ่าตีไปตั้งหนึ่งอาทิตย์ แล้วจะปกติค่ะ ถ้าทนได้นี่หายแน่นอนค่ะ
เอาให้ทนปวดนิดนึงนะ
ค่ะทนค่ะ
ค่ะอาการกระทุ้งเนาะ
ค่ะกระทุ้งค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่ได้มาฟังข้อมูลเนาะ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจด้วยแผนการตลาดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกประทับใจค่ะ
ประทับใจ
ค่ะ
ตัดสินใจทำธุรกิจกับเราด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ คุณประทิพย์เนาะโชคดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ